ป๊อดทุกคน
โอ้ยไปไปแล้ว
ไปเลย
เรือตารอบนี้นะ
เชี่ยวออกไม่ได้บนเราสองคนนะเต็มกระตาเลย
ปลาเค็งกับปลาขอ ปลาดุก
ยามหอบซองทุกคน แต่ปลาบักหลายนี่
เราเห็นปลาคอแล้วทุกคนเราจะเห็นได้เอา
ขุดเลยอะไรขุดเลย
เฮ้ยจะเผาอย่ามาติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง ได้แล้ว
เออได้เลย
นี่ได้แล้วทุกคนตัวนึงปลาคอ สบายดีทุกคน เขาจะพยายามโตบ่ฮู้ว่าสิถือปลาลายหรือบ่เดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่นะปลาเต้นปลาเต้นแซวๆอยู่
เฮ้ย อุ้ยอะไรนะเห็นปะเค็ง
อุ้ยปลาข้อไหม
อะไรวะ
นี่บ้านแล่นขึ้นไปแล้วเห็นได้เอา
เห็นอะไรเอา จะเอาไว้
จับเอาคาโต่งกับเป็นมัน มากันสิทอนโต่งเรา
เบิ่งปอดอะไร
เขาทอนโต่งแนวนี้เฮ้ย
อะไร เดี๋ยวนั้นบอ
มันขึ้นไปแล้วเฮ้ย เห็นอะไรเอา
อะไรมันก็ขึ้นมาตัว
จับจับจับ
ปอด
ปลาเลี้ยงก็ถือเอาบ่ปลาเลี้ยงหรือว่าไง
ปอด จักดิ คนบอกเอามันก็ลงแต่ว่าไหน
ลงที่เก่าบ่
เอาอันเขาเห็นเขา
เอาบ่ มันขึ้นมาแล้วเราเอาเยอะ
อันเขาเห็นอันรอยจับป่าน่ะอยู่ดิ
เอาบ่สลับ มาเลยเอาสลับก็ได้ไม่ต้อง กันเราสิได้บ่ ฝากไว้ก่อน
ไหลไปซะเนาะบ่ไหลดอกหนามันบ่แห้งปานนั้นเนาะ ปอดอะไรเบิ่งข้างล่างจ้ะนะ ปลาเต้นเสียวๆ
ถ้าเราลงไป
เขาก็เคยเห็นตรง
เต้นออกน้ำ หรือยัง
ยังนะ เบิ่งไปอยากจับทั้งสองมือว่ามือหนึ่งมันตายคลายคลิป
เดี๋ยวไอ้ที่เห็ดเองตัวถ่ายรถ
ป้าทุกคนทุกคนทุกคน
นี่ได้บ่ อะไร
เอียงเอียง
ว้า
ป้าด
เห็นเยอะเห็นเยอะถ่ายใส่ตัว
เห็น
ว้า
ป้าดปลาเลี้ยงอะไรปลาเลี้ยงก็โคตรเยอะ
มาเลี้ยงเอาเยอะ
ไม่รู้ คือมาถามเรา
ปลายาปล่อยแต่ว่าลูกไผ่เอาเด้อทุกคน
ป้า
เดี๋ยวผมก่อนเดี๋ยวผมก่อน
ด อ๋อที่โคตรเยอะเลย
มากระตา
แล้วกับป้า ปอดอะไรเอาอะไร
ถ่ายดูถ่ายก่อนถ่ายก่อนก็ได้
ปอดปลาลีโล น้ำไม่จะอยู่ทางหลุม
เอาแบบ เขาตั้งอะไรบอก เส้นกับเพื่อนกัน จะได้ไหม จับดูบ่
ฮะ
จับอย่าง
ป้า
ถ่ายถ่ายถ่าย
เต็มกระตาเลยทุกคนเอ้ย
ยังอยู่เลย
หยิบเอา หยิบเอาว่าสัน จับเอาพ่อพี่ ห่วย ห่วยห่วย
ไปไป ขึ้นเลย
ปอ
เอาปะ
ปอ
ขึ้นเลยแต่เปียกไม่อยาก
ปอดอะไรเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเฮาบ่ได้ย่านหยังเด้เฮาย่านมันเลิก
บ่ลุกก็ได้
บ่เลิกบ่ หากมันแห้งเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเอาปลาไปส่งก่อนทุกคนหายานี่ล่ะ
เอ้ยแล้วจังมาใหม่
เขาสิมาอีก อ้วนหน่อยเนาะ
แม่
อ่า อ้าวมันเลิกบ่ มันเลิกแต่เช้านี้แล้ว
เพียงเอวเฮาบ่ได้ เฮาอะไร
เที่ยงก็ถึง
เขาจะตกลงนี่นะไปหอดอันเลียนเขาไอ้กอเลย
เกิดปิด รอบสองทุกคน มาลุ้นกัน
ไปเลย
ตื่นเต้นเนี่ยมันไล่หลายปลาน่ะ
ปาดอะไร
นี่
ปาดอะไรมันขึ้นหมดเลย
เดี๋ยวเราจะไปหลับ ไปหลับไป ไปแล้วไหม
ไปเลย
ไปเลย อย่าพาหู
อ๋ออันนี้ลูกปลาขอน้อย
อย่าพาหูอย่าพาหู
อันนี้ปลามันแหลนขึ้นหมดแล้ว อันนี้ลูกปลาขอน้อย
มึงถ่ายยังไงเนี่ยถ่ายปลา
ไอ้มึง
แม่นติลูกปลา
มีจะเบิกดีๆ ลูกปลาขอน้อยได้ไหน
เออแม่นอลี เราก็คิดว่า บอลเขาคิดเลย สั้นเฮ้ยทางไหน
ท่านบ่ได้มีมือเดียว นี่นะฟาดอะไร ดูสิดูสิ
เห็นอยู่บ้านเฮาน่ะบ่มีแบบนี้เนาะ กับหน้าเฮามันบ่แม่นอัน
โมเมน
หน้าหวย
เออเมียนแล้ว
มันเป็นนาโค
อ๋ออะไร
ลูกปลาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเหลือจะจับสองมือยกมือหนึ่งกระกอง
เออพอสักก่อนเอาขวดใหม่ออก
อ๋อ
ปลาเข่ง
อ๋อ
นี่
โผดใหม่อะเนี่ย
ขวดใหม่วะ เอาขวดใหม่ออกไป แป๊บนึงใจเย็นเย็น
ตัวทำมานะเนาะอันนั้นมันแรงสุดเนาะ
ปลาเค็งมาแลนถึงจะจวดเนาะ
ไม่แม่นดอก
รอบนี้นะถือแต่ปลาเค็ง ปลาเลี้ยงอะบ่มีกับลูกปลามา ไม่หายเลย
อุ้ยเฮ้ยเอาเค้งไปเดี๋ยว
แย่งขาดปักไงเลย
อันนี้นี่
น่ะ
ตัวไอ้กอว่าเราไปจาก
น่าสิป้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ล้มหกมือหู
ล้มหัว
ล้มหัวหู เอากระตามาไป ปิดก็ได้
ปอดทุกคน
โอ้ยไปไปแล้ว
ไปเลยเชี่ยวออกไม่ได้วันสุภาพสองคนนะเต็มกระตาเลย
เรือตารอบนี้นะ
โอ้ my god
ไป
ไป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 
เดี๋ยวจูนเนี่ยค่ะ กับปลาขอ ปลาดุก
ยามหอบซองทุกคน แต่ปลาบักหลายนี่
กระยามัน
ปลาดุกบ่มีผู้ใดกล้าจับ ซ้ำโตก่อนเนาะน่าสิเป็นคู่กันเลย
เลยจะไปดูคุณกีนี่มือเขาถือ นะอันนั้นไปดูตัวหน่อย
โอเค
เอาใส่ใส่อันนั้นไปดู อันนั้นไปดูนี่ แหลนแล้วแหลนแล้ว
เอาไป
ไม่ใช่แบบนี้ มันเป็นก็ใส่
แม่ก็ย่างแล้วน้ำมันมันก็บ่มาเลยมันดึงไป
หัดดู
ดึงก็ขึ้นนี่ดึงก็ขึ้นนี่ เจ้าก็ไม่นะก็ไม่ก็ไม่ เที่ยวขึ้นหาเพื่อนก็ได้เที่ยวหาก็ขึ้นกล้องก็ไม่
อันนั้นถูกกันเลย
อ่ะกับบุอยู่เพื่อน เฮ้ยปะคอปะคอ ปะคอปะ โอ้ย
เอาขึ้นทางไหน
แล้วไหนนี่คืออันมหัศจรรย์
เอาปล่อยยังแบบ
ไปซอยดึงก็ได้
ดึงเอาขึ้นนี่ เป็นตะคอได้ไหม บ้าแล้วไหม
<laughs> น้ำแห้งหวามหน่อย
บอลนี้มันแห้งบอลนี้นะ
อ่ะถือกล่องเลย
เป็นแต่หัวปลาคอ
ยับถอยไปเลย
อันนี้กับหัวปลาเค็งคือกันนี่ เหยียบไว้เอาตีนเหยียบไว้
เออปลาเค็งตัวใหญ่นี่ ปล่อยลงปล่อย
แล้วปลากันปลากันปลาเลยปลาเลย มันคือถือดอกมันก็ไปใส่ดอกปลาดอก และสลิง หัวปลาคอ
ปลาคอ
ท้องท้องของกระตาย
ปะ
กองมัน
บ่ม่วนบ่หน่อยได้เล่นน้ำ
แห้งอยู่ตัวนี้ออกแห้งเลยก่อน
ถือของกระตุกน้ำใหม่ เดี๋ยวปลาดุกตัวใหญ่หน่อยปลาดุกตัวใหญ่หน่อย เงี้ยงในใดก็บ่ได้ถึงแล้ว
ไหน
เอออย่าหันแหละต้องใหญ่เติบได้
เออ ได้แล้ว
น่ายกขึ้นมาปลาเค็งไป
ปลาดุก ตัวแค่นะ
จากนาทีหน่อย6 นาทีบ่
เอาอะไรเขาแขวนเอาเลยนะหิ
นะ ไม่
ถึงไวเนาะ
5 นาที 6 นาที เอาไว้ใกล้น้ำได้มันติดลงน้ำ
ตกลงตกลง
มันลงหลุมบด
หัก
มัดเลย
ทีเดียว
โอ้โห เขาจะถ่ายทำไมก็ไม่รู้
รุ่นนี้บ่ยากมือรุ่นนี้
ว้าวทุกคนทุกคนทุกคนถือมากระตุ้งหน้ามาได้ความมันหวาน
ปลาดุกตัวบักใหญ่เนาะ
ย่อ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 ไปจะได้หนึ่ง
บ่ได้สวยมันตาเนาะ
เนาะเอาสิเอาอะไร
ปลาคอ
ปอทุกคนทุกคนปะคอปะคอ
บ่ได้แห้งธรรมดาแล้วไปจะสิบ่ได้ ลองเกาเลยหางเกาเครื่องขาตื่นตื่นเลยเอ้ยเหรอโอ้โหนี่ไง
เรามากระลินหน้า
เก็บ ปลาดุกเห็นแล้วอ่ะ ปลาจับ เป็นปักมือ
เก็บแล้วแล้วก็เอาขี้เหนียวออกแล้วก็เขาใส่กระตาไหน
นี่นะ เอาแต่ปลาเนี่ยดีที่สุดเลย
เราเห็นปลาคอแล้วทุกคนเราจะเห็นได้เอา
เลยอะไรคุณเลย
เฮ้ยจะเผาอย่ามาติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง ได้แล้ว
เออได้เลย
นี่ได้แล้วทุกคนตัวนึงปลาคอ
ว้าวปะเข็ดอะไรบ้านนี้อะไรนะซิว
ซิวเอาอย่า
เอออะไรปะเข็บป้าอะไร มันไปแล้ว เลยเลย
ได้แล้ว
ว้าว โอ้อันนี้
เดี๋ยวเขาจะพยายามโต เดี๋ยวหลัดปลาก่อน ใส่ถูกปลาตามเดิม ขุบก็ไม่ได้ยังอยู่
ว้าวได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ปลาเค็งกำลังขึ้น หมดแล้วคิดแล้ว
โอ้แม่นวะอีกแล้ว
เห็นแล้วทุกคนปลาเค็ง
มันบ่เห็นในกล่อง โอ้นี่นี่เอาเอาเอา กระตุ้นไงกระตุ้นไง
เอาไปอีก
เอามันโตเต้นไปบอก
ผมได้เอามาอีกสามสามมือ ปลาคอใหญ่พี่น้องรอบนี้ เนี่ยลูกมัน
แบบมันคือปลาไง
อ๋อใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
น้ำลง กูโจอีกขึ้นน้ำลงว่ะ
ฝนตกตลอดทั้งน้ำน้ำบกลงเรื่อยๆ
เจ้ายามนะเธอนะ
ว่า3-4 เดือนแล้ว
เอาเลยใส่สปา
นี่ของมันดิ
ที่คลองหมดแล้ว
เออ พอจะโคตรเนี่ย
พากันบริยามเนี่ยยังหนังเขาดู
หน่อยอย่าไปดูหน่อยอย่าไปดู
ไว้เลย นี่เลย
ให้กับบนแน่นว่ามันเฮิงเขาเฮิงเขา เดี๋ยวจะมาปลูกกัน อึ๊บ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  ลงเทินปลาคอใหญ่
อ๋อ
โอ้ฟังเพลงได้ประการทางฟ้า
ผู้ใครเป็นผู้ใครคือใครน้อยแค่ผู้ปลาเค็งเขาตกอะไรนะปะปะ
ตกคุม มันตายตะปูด
เอ้าเหนียวเลย แต่ก็ต้องเลย ปลาดุกบนถึงปลาโตมาลอง
เอามันตายแล้วบอกมันคือซื่อๆอยู่
เอานี่เอา
ลองกินขนมลองเบิ้ง
เอ๊ะที่มัน ไร
สองไอ้น้องไล่คุกแล้ว
ปลาใหญ่ทุกคนปลาคอ ใส่กระตาเลย
ใส่กระดาษเลยใส่กระดาษเลย
หมวกทีมพ่อหมวกได้ไหมเอ่ย
กู
คือบ่พาละบ่เฮาก็บ่จักแนวแล้วคันตัวมึงนี่
มันอยู่ฮะ
เขายังอันตอนทำมาที่แรกเขายังหยาน
อย่าแล้วบ่กล้าความจิบ
ตอนทำมาที่แรกเขายังหยาน
มาฮักเลยดอยพยานเลย
ตอนทำมาที่แรกเขายังหยานอะไรไปแล้วเขาก็ยังตาย
มันฮักนี้มันจะเป็นยังไง เอาไป
อย่าค้าสั่นเลย
มันบอกที่บอกจับกองนี่
อะไรอะไร
ตาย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 
จะควรไปก่อนแล้วอะไรไปเจ้าเอาลาว
เรายันฮะ
โอ้ยรอดแล้วทุกคน
เนี่ยเหยียบไม้น้อยๆนะ
เออแล้วก็จับอันเครือแถวนั้นนั่นแหละ
เออ
เนี่ยนี่ก็เห็นหรอ มันหักเอากูแล้วแล้ว
กระตามันบ่ไปนำ
เราโดด
ยำ